สวัสดีค่ะ หมอพึ่งนะคะสัตวแพทย์ประจำคลินิกหมอหมาหมอแมวนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยหมอได้เล่าให้ทุกคนฟังไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้ผิวหนังในสุนัขและก็แมวนะคะ วันนี้หมอจะขอหยิบยกประเภทหนึ่งหัวข้อหนึ่งของภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยมาขยายความให้ทุกคนได้รู้จักโรคนี้มากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าโรคนี้เนี่ยเราพบได้ค่อนข้างบ่อยแล้วในประเทศไทยนะคะ ทั้งในสุนัขแล้วก็ในแมวนะคะ โรคที่หมอจะพูดถึงก็คือ Atopic dermatitis หรือว่าเราเรียกว่า Atopy ก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ หมอแนะนำว่าให้กลับไปดูก่อนก็ได้ เพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจกับคลิปนี้เนี่ยได้ดีมากขึ้น ถ้าใครอยากรู้จักโรค Atopy แล้วเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยค่ะ สำหรับ Atopic dermatitis หรือว่า Atopy นะคะ ก็เป็นโรคภูมิแพ้ผิวหนังประเภทหนึ่ง ซึ่งเกิดได้ทั้งในสุนัขและก็ในแมวนะคะ โรค Atopic dermatitis เนี่ยเราอาจจะเรียกอีกอย่างว่าเป็นภูมิแพ้สิ่งสูดดมนะคะ โดยที่ allergen หรือว่าสารก่อภูมิแพ้เนี่ยจะเข้าสู่ร่างกายได้ผ่านทางการสูดดมนะคะ แต่จริงๆแล้วสารก่อภูมิแพ้ต่างๆเนี่ยเมื่อมันมาสัมผัสกับผิวหนัง มันก็กระตุ้นให้เกิดการแพ้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่าในสุนัขและก็แมวเนี่ยที่มีแนวโน้มที่จะเป็นตัว Atopy ได้ง่ายเนี่ยผิวหนังเขาเนี่ยมันจะไม่ได้ปกติเหมือนกับสุนัขแล้วก็แมวตัวอื่นๆนะคะ โดยโรคนี้เนี่ย เราได้ทำการศึกษาพบว่ามันมีปัจจัยทางด้านพันธุกรรมเนี่ยมาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นโรคที่เกี่ยวกับกรรมพันธุ์เลยว่างั้นเถอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสุนัขเนี่ยมีรายงานในหลาย ๆ สายพันธุ์นะคะว่าเป็น breed predisposing ไอ้คำว่า breed predisposing เนี่ยก็คือสายพันธุ์เหล่านี้มันมีปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นโรค Atopy ได้ง่ายกว่าสายพันธุ์อื่น ๆ โดยสายพันธุ์ที่เป็น breed predisposing นะคะก็ได้แก่ Golden Retriever นะคะ Labrador Retriever German Shepherd หรือว่าที่ในประเทศไทยเรียกว่า Alsatian นะคะ Pit Bull Terrier นะคะ Bull Terrier English Bulldog Dalmatian นะคะ Jack Russell Terrier West Highland White Terrier หรือว่าที่เราเรียกว่า Westie นะคะ ชาเปย Lhasa Apso ชิสุนะคะ รวมไปถึงปักด้วย สายพันธุ์เหล่านี้เนี่ยมีกรรมพันธุ์ที่จะทำให้เกิด Atopy ได้ง่ายกว่าสุนัขสายพันธุ์อื่นๆนะคะ หลายคนอาจจะถามว่าแล้วในกลุ่มของ French Bulldog ล่ะ เนื่องจากว่าคนที่เลี้ยง French เนี่ยน่าจะรู้ดีว่า French Bulldog เนี่ยมีปัญหาผิวหนังแบบว่า108เลย ใครที่เลี้ยง French Bulldog แล้วไม่เป็นโรคผิวหนังเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีมากๆนะคะ ในกลุ่มของ French Bulldog เนี่ยอาจจะไม่ได้มีตัวของพันธุกรรมที่จะเป็น breed predisposing ให้เกิด Atopy ได้โดยตรง แแต่ว่าในการศึกษาของทางฝรั่งเศสเนี่ยเขาพบว่า French Bulldog เนี่ยค่ะมีแนวโน้มที่จะเกิด Atopic Like Dermatitis ได้นะคะไอ้เจ้า Atopic Like Dermatitis เนี่ยมันเหมือน Atopy ยังไง คืออาการมันเหมือน Atopy ทุกอย่างเลย แต่ว่ามันอาจจะให้ผลลบเวลาที่เราไปตรวจ test intradermal skin test แบบนี้เป็นต้นนะคะ รวมถึงมันอาจจะให้ผลลบเวลาที่เราตรวจ IgE ด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวหมอจะพูดในเรื่องของการวินิจฉัยภายหลังนะคะ มาต่อกันที่อาการของ atopy ดีกว่า อาการของ atopy เนี่ยก็คือเหมือนกับภูมิแพ้ในหลาย ๆ ชนิดนะคะ อาการหลักๆจะเป็นอาการคันนะคะ ขนร่วงผิวหนังแดงนะคะ โดยรอยโรคที่เป็นจุดจำเพาะของ atopy เนี่ยก็ได้แก่บริเวณใบหน้านะ รอบปาก รอบตานะคะ รวมถึงใบหูด้านในด้วยนะคะ ตรงบริเวณขอบขอบหูเนี่ยจะไม่เป็นนะคะ ไม่ค่อยมีรอยโรคนะคะ ถ้าขอบหูเป็นเนี่ยอาจจะต้องนึกถึงพวกไรขี้เรื้อนก่อน หรือเชื้อราก่อนนะคะ แต่ว่าโรคของ atopy จะเป็นในรูหูใบหูด้านในมากกว่านะคะ รวมไปถึงตำแหน่งที่เป็นส่วนของขานะคะ สุนัขที่เป็น atopy เนี่ยจะมีอาการที่หลักๆอีกอย่างที่เราเจอบ่อยมากคือชอบเลียเท้านะคะ เท้าเนี่ยอาจจะเปลี่ยนสีเลยโดยเฉพาะในสุนัขที่สีอ่อนหรือสีขาว เท้าอาจจะเป็นสีน้ำตาลเนื่องจากการทำปฏิกิริยาของน้ำลายนั่นเอง นอกจากนี้นะคะตำแหน่งที่เป็นจุดอับต่างๆนะรักแร้ขาหนีบแล้วก็ท้องเนี่ยก็อาจจะเป็นตำแหน่งที่เจอรอยโรคผิวหนังได้เยอะเหมือนกันนะคะ ซึ่งสุนัขแล้วก็แมวที่เป็น atopy นะคะ การเรียงตัวกันของชั้นผิวหนังเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนสุนัขแล้วก็แมวปกตินะคะ มันง่ายต่อการที่ allergen หรือสารก่อภูมิแพ้ต่างๆเนี่ยมันจะเข้าสู่ร่างกาย เอาเป็นว่าง่ายๆ คือผิวหนังไม่ได้แข็งแรงเท่ากับหมาแมวปกติละกันเนาะ พอมี allergen นะคะหรือสารก่อภูมิแพ้มากระตุ้นสุนัขและก็แมวคัน ตอนแรกๆที่เราเห็นเนี่ยสุนัขและแมวจะคันแบบที่ไม่เห็นรอยโรคไม่เห็นขนร่วง ไม่เห็นผิวหนังแดง ไม่เห็นผิวหนังเยิ้มเป็นสะเก็ด จะเห็นแค่ว่าเขาคันธรรมดา และพอถ้าเขาคันมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะคะ เวลาที่เขาเกาหรือเลียแทะผิวหนังมันจะยิ่งอักเสบจะยิ่งถลอกมากขึ้น จะมีการติดเชื้อแทรกซ้อนนะคะ โดยที่จะเป็นแบคทีเรียกับยีสต์เป็นหลักนะคะ ซึ่งเวลาที่เราไปหาคุณหมอเนี่ย โดยปกติในขั้นแรก คุณหมอก็มักจะมีการจัดการกับเชื้อแทรกซ้อนเป็นหลักนะคะ ให้ยาฆ่าเชื้อมากินนะคะ ให้ยาฆ่าเชื้อรามา ให้แชมพูยามาอาบ รวมถึงอาจจะให้ยาแก้แพ้แก้คัน อาการน้องหมาน้องแมวก็เลยดีขึ้นนะคะ แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ย เนื่องจากว่าปัญหาที่มันอยู่พื้นฐานก็คือเป็นปัญหาของภูมิแพ้ การติดเชื้อเนี่ยมันเป็นแค่ปัญหาร่วมเท่านั้นเอง เมื่อเราเคลียร์ปัญหาร่วมไปแล้ว แต่โรคของ atopy เรายังไม่ได้รักษา น้องหมาน้องแมวก็เลยจะกลับมาเป็นโรคผิวหนังได้อีกแบบเป็นๆหายๆ ปีหนึ่งอาจจะเป็นโรคผิวหนัง 2-3 ครั้งก็ได้นะคะ รวมถึงในกรณีที่เป็นๆหายๆเนี่ยค่ะ เนื่องจาก atopy เนี่ย จะสัมพันธ์กับการแพ้ ถ้าเป็นการแพ้ดอกไม้ละอองเกสรดอกไม้ ดอกหญ้าที่ออกเป็นฤดูกาลเนี่ย เราอาจจะพบว่าเราจะเห็นว่าน้องหมาน้องแมวเนี่ยจะคันเป็นฤดูนะคะ ซึ่งขึ้นกับว่าเขาแพ้ละอองเกสรดอกไม้ที่มันออกในฤดูไหน แบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอาการที่ค่อนข้างจำเพาะของ atopy อีกอย่างหนึ่งเช่นกันค่ะ โดยในกลุ่มสุนัขที่เป็น atopy นะคะ เรามักจะเจออาการตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะ ก็คืออยู่ในช่วงตั้งแต่ 6 เดือนถึง 3 ปี น้องหมาก็จะมีอาการคัน มีการติดเชื้อแทรกซ้อนเป็นโรคผิวหนังเป็นๆหายๆอย่างที่หมอเล่ามา แต่สำหรับในแมวนะคะ ก็จะเจอในช่วงอายุน้อยเช่นกันนะคะ แต่อาจจะเป็นในช่วงที่อายุน้อยกว่า 5 ปีนั่นเองค่ะสำหรับภาพนี้นะคะจะแสดงตำแหน่งผิวหนังนะคะ ที่มักจะเกิดรอยโรคหรือวิการจากโรค atopy นะคะ แต่ว่าตำแหน่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันค่อนข้างจะทับซ้อนกันระหว่างโรค atopy และ food allergy เดี๋ยว 2 โรคนี้เนี่ยอาจจะต้องไปวินิจฉัยแยกโรคกันอีกทีนะคะ แต่เบื้องต้นก็คืออาการของ atopy และ food allergy เนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกันมากเลยค่ะ มาถึงเรื่องของการวินิจฉัยนะคะ การวินิจฉัยโรค atopy เนี่ยค่อนข้างจะ ยากนิดนึงเหมือนกันนะคะ ที่หมอบอกว่ายากเนี่ยเป็นเพราะว่าอาจจะต้องให้คุณหมอเฉพาะทางเนี่ยเป็นคน test นะคะ รวมไปถึง แลบที่ตรวจเนี่ยบางทีในไทยเนี่ยยังไม่ค่อยครอบคลุมนะคะ หลักๆจะแบ่งออกเป็น 2 วิธีนะคะ วิธีแรกนะคะก็มีการใช้กันมานานแล้วนะคะ แล้วก็ค่อนข้างแม่นยำสูง เรียกว่า intradermal skin test intradermal skin test เนี่ยข้อเสียของมันก็คืออาจจะต้องวางยาซึมหรือยาสลบสัตว์นะคะ ไม่สามารถที่จะทำตอนที่สัตว์ตื่นอยู่ได้นะคะ เนื่องจากว่าสัตว์เนี่ยอาจจะไม่ให้ความร่วมมือไม่ค่อยยอมเนาะ เพราะเราจะต้องไปโกนขนเขานะคะ แล้วก็มีการ mark จุดนะคะ จุดแรกเนี่ยอาจจะฉีดน้ำเกลือธรรมดา จุดที่2เนี่ยฉีดฮิสตามีนก็คือตัวสารก่อภูมิแพ้โดยตรงเลย และจุดอื่นๆนะคะ ก็ฉีด allergen อื่นๆนะคะ ที่เราสงสัยว่าจะก่อให้เกิดการแพ้ในสุนัขและแมวตัวนี้ได้ อย่างเช่นไรฝุ่นนะคะ ปีกแมลงนะคะ แล้วก็เป็นสารสกัดจากตัวลาแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็ฉีดไปในแต่ละจุด แล้วเราก็มาดูนะคะว่าตำแหน่งไหนเนี่ยที่มันมีการบวม แล้วก็ใกล้เคียงกับที่เราฉีดฮิสตามีน เราก็จะให้ผลเป็นบวกแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เราทราบว่าสุนัขและก็แมวเนี่ยแพ้สารก่อภูมิแพ้หรือ allergen ประเภทใดบ้างกันแน่ค่ะ และวิธีที่2นะคะก็คือการตรวจภูมิคุ้มกัน IgE จากเลือดนั่นเองไอตัว IgE เนี่ยนะคะมันเป็นภูมิคุ้มกันที่จะตอบสนองกับ allergen แต่ละชนิดนะคะ ดังนั้นเนี่ย เวลาที่เราตรวจด้วยวิธีนี้เนี่ยข้อดีก็คือไม่จำเป็นต้องวางยาสัตว์ก็ได้นะคะเราดูดเลือดมาแค่ 2-3 ซีซีเราก็สามารถที่จะส่งตรวจได้แต่ข้อเสียมากๆนะคะของวิธีนี้ก็คือราคาแพงมากนะคะต่ำๆที่สุดที่หมอเคยเจอการตรวจ IgE เนี่ยก็คือประมาณ 5-6,000 บาทอันนี้ต่ำสุดแล้วนะคะแล้วก็กระโดดไปจน 7-8,000 รวมถึงบางที่เนี่ยอาจจะเป็นราคาหลักหมื่นเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่การโก่งราคาในการตรวจแลบเลยนะคะเพราะว่าการตรวจเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องส่งไปตรวจที่ต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกานะคะอังกฤษรวมไปถึงไต้หวันในไทยเนี่ยก็ตรวจได้แต่จำนวนของ allergen หรือสารที่ก่อภูมิแพ้เนี่ยมันอาจจะยังเป็นจำนวนน้อยอยู่นะคะดังนั้นก็เลยยังนิยมที่จะไปตรวจที่ต่างประเทศมันก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันสูงไปด้วยนะคะซึ่งเราก็อาจจะต้องรอการพัฒนาของแลบบ้านเราต่อไปนะคะราคาอาจจะต่ำกว่านี้ก็ได้ในอนาคตอันไกลนะคะ เรามาต่อกันที่การรักษา atopy นะคะการรักษา atopy เนี่ยหมอบอกก่อนเลยว่ามันค่อนข้างจะยากแล้วก็ต้องใช้เวลารวมถึงต้อง อาศัยหลายๆปัจจัยในการร่วมกันในการรักษานะคะอย่างแรกก็คือเมื่อเรารู้ว่าเป็นภูมิแพ้อะไรนะคะเราก็ต้องหลีกเลี่ยงที่จะไม่ไปสัมผัสไม่ให้น้องหมาเนี่ยไปยุ่งไปใกล้กับสารก่อภูมิแพ้นั้นนะคะอย่างที่สองก็คือในช่วงที่มีอาการและการติดเชื้อแทรกซ้อนเนี่ยก็ต้องได้รับยาอย่างเหมาะสมทั้งยาฆ่าเชื้อยาแก้แพ้แก้คันนะคะรวมไปถึงอาจจะเป็นแชมพูยาต่างๆด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะเราก็อาจจะเสริมยาในกลุ่มของการบำรุงเซลล์ผิวหนังนะคะรวมถึงเส้นขนเนี่ยเสริมลงไปด้วยเพื่อให้ผิวหนังแข็งแรงแล้วก็รับตัว allergen เข้าสู่ร่างกายได้ยากขึ้นสารในกลุ่มนี้ก็อย่างเช่นโอเมก้า 3 นะคะรวมถึงยาบำรุงขนประเภทต่างๆและในกรณีที่น้องหมาหรือว่าน้องแมวของเราเนี่ยตรวจพบแล้วนะคะว่าแพ้อะไรบ้างแล้วเราอยากจะรักษาด้วยวิธีการ immunotherapy หรือก็คือการค่อยๆให้ตัวสารก่อภูมิแพ้เข้าไปทีละน้อยทีละน้อยเพื่อกระตุ้นให้น้องหมาน้องแมวเนี่ยเกิดการตอบสนองมีภูมิคุ้มกันอย่างถูกต้องต่อสารก่อภูมิแพ้นี้นะคะเราก็สามารถที่จะใช้กลุ่มของวัคซีนนะคะที่เป็นวัคซีน allergen แต่ละชนิดเนี่ยฉีดเข้าไปให้น้องหมาน้องแมวได้นะคะแต่ว่าวิธีการรักษาด้วย immunotherapy โดยการใช้วัคซีนอันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ใช่วิธีการหลักและก็แพร่หลายนะคะเนื่องจากว่าหลายๆอย่างเนาะในหมาบางตัวเนี่ยอาจจะแพ้หลายๆอย่างนะคะบางตัวถ้าแพ้เกิน4อย่างขึ้นไปในการรักษาด้วยวิธี immunotherapy หรือว่าการกระตุ้นให้น้องหมาน้องแมวเนี่ยได้รู้จักกับตัวของ allergen ใหม่เข้าไปอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมแล้วก็ได้ผล ไม่ดีเท่าไหร่นะคะรวมไปถึงการที่เราจะสกัดไอตัว allergen แบบเพียวๆ แต่ละชนิดแต่ละชนิดแยกกันเนี่ยแล้วมาฉีดให้น้องหมาเนี่ยมันก็ยังเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างยากอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ก็ยังต้องรอการพัฒนาต่อไปเช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้หมอหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ และถ้าใครชื่นชอบหมอฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอนิดนึง ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามช่องหมอหมาหมอแมว Channel หมอฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นเจ้าของน้องหมาน้องแมวที่เป็นโรค Atopy เนี่ยก็อาจจะปรึกษาเพิ่มเติมกับคุณหมอเฉพาะทางโรคผิวหนังโดยตรงได้นะคะ อาจจะได้ความรู้เพิ่มเติมมากกว่าที่หมอเล่าให้ฟังในวันนี้ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้หมอไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเราพบกันใน EP หน้า EP ถัดไปนะ บ๊ายบาย